สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหลักค่าประจำหลักและค่าของเลขโดดค่ะ อันดับแรกนะคะ หลักของจำนวนที่ครูกำหนดให้ก็คือ 321.786 นะคะ เราฝึกอ่านกันมาแล้ว คราวนี้เวลาเรามาเรียนเรื่องหลักของจำนวนเนี่ย ครูจะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือเลขที่อยู่ข้างหน้าทศนิยม กลุ่มที่ 2 คือเลขที่อยู่ข้างหลังทศนิยมนะคะ เลขที่อยู่ข้างหน้ามีเลขอะไรบ้างก็คือ 321 กลุ่มที่อยู่ข้างหลังก็คือเลข 786 เรามาดูเลขที่อยู่ข้างหน้าทศนิยมกันก่อนว่าเขาอยู่ในหลักอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ 3 3เขาอยู่ในหลักที่มีชื่อว่าหลักร้อย 2 ในหลัก 10 1 อยู่ในหลักหน่วย ต่อไปเลขที่อยู่ข้างหลังทศนิยมนะคะ ตัวแรกคือเลข 7 7เขาอยู่ในหลักที่มีชื่อว่าหลักส่วน 10 นะคะ เขาเนี่ยเป็นทศนิยมตำแหน่งที่ 1 หรือเรียกว่าทศนิยมตัวที่ 1 นับจากจุดทศนิยมมานะคะ ต่อไปเลข 8 8เขาอยู่ในหลักที่มีชื่อว่าหลักส่วนร้อย ก็คือทศนิยมตัวที่ 2 ตัวสุดท้ายคือเลข 6 6เขาอยู่ในหลักที่มีชื่อว่าหลักส่วนพัน เขาเป็นทศนิยมตำแหน่งที่ 3 หรือตัวที่ 3 นะคะ คราวนี้เรามาเรียนรวมกันเลยนะคะ หลักค่าประจำหลักและค่าของเลขโดด ตัวอย่างที่ครูให้มาคือ 792.503 นะคะ เรามาดูตัวแรกเลข 7 7เขาอยู่ในหลักร้อย ค่าประจำหลักก็คือ 100 มีค่าก็คือ 700 นะคะ ค่าของเขาจะมีค่าตามค่าประจำหลักนะคะ ต่อไปเลข 9 9เขาอยู่ในหลัก 10 ค่าประจำหลักก็คือ 10 มีค่าเป็น 90 ต่อไปเลข 2 2เขาอยู่ในหลักหน่วย ค่าประจำหลักหน่วยก็คือ 1 นะคะ มีค่าเป็น 2 ต่อไปเลข 5 5 เป็นทศนิยมตำแหน่งที่ 1 แสดงว่าเขาอยู่ในหลักส่วน 10 ค่าประจำหลักของหลักส่วน 10 ก็คือ 1 ส่วน 10 เขียนเป็นทศนิยมก็คือ 0.1 ใช่ไหมคะ เพราะว่าเห็นเป็นส่วน 10 แสดงว่าเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง มีค่าเป็นเท่าไหร่ก็คือมีค่าเป็น 0.5 เห็นไหมเป็น 1 ตำแหน่งนะคะ เพราะว่า 5 เขาอยู่ตำแหน่งที่ 1 นะคะ ต่อไปเลข 0 0 เขาอยู่ในหลักส่วนร้อย ค่าประจำหลักก็คือ 1 ส่วนร้อยตามชื่อเขานะคะ หรือถ้าเกิดเราต้องการเขียนในรูปทศนิยมก็คือ 0.01 มีค่าเป็นเท่าไหร่ก็มีค่า 0.00 หรือเรียกง่ายๆว่ามีค่าเป็น 0 ใช่ไหมคะ เราเคยเรียนมาแล้วว่า 0 ไม่ว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งไหน ค่าของเขาก็ต้องเป็น 0 นะคะ เลขตัวสุดท้ายคือเลข 3 3 อยู่ในหลักส่วนพัน ค่าประจำหลักก็คือ 1,000 หรือ 0.001 มีค่าเป็นเท่าไหร่ ก็คือ 3 ส่วน 1,000 หรือเขียนในทศนิยมก็คือ 0.003 นะคะ อันนี้คือเรื่องหลักค่าประจำหลักและค่าของเลขโดดค่ะ ในหน้านี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ เหมือนกับหน้าที่แล้วเพียงแต่ว่าครูจะทำเป็นตารางมาให้นักเรียนนะคะ นักเรียนก็สามารถศึกษาตัวอย่างจากหน้านี้ได้แล้วก็ลงมือทำแบบทดสอบ อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ